ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเริ่มจาก มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับเขาเรียกว่ามีดทรงปลดเป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้รัดหวาย ความยาว 15 นิ้ว ใบ 9 นิ้ว กันนะครับ รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโต เป็นอลูมิเนียมโบราณ สวยงามมากครับ แล้วก็เก่าแก่ด้วยเล่มนี้ มีดเล่มนี้ ยาวนะครับ ไม่ใหญ่ครับแต่ยาวมาก เป็นมีดที่ตีขึ้นที่โรงตีมีดวัดหนองสีนวลโดยตรง เก่าแล้วก็สวยนะครับ ได้มาจากชาวบ้าน แถวหนองสีนวลนั่นแหละครับ เป็นมีดเก่าแก่ ก็มีตะกรุดอยู่ 6 ดอก มีดทรงปลดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ เก่าสวย เป็นอีกทรงหนึ่งที่หายากมากของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ก็จะมีลาย เล็บจิกคว่ำหงายนะครับ ตอกไว้ให้ทั่วใบมีด เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อรุ่งท่านนะครับ ใครที่เป็นสายหลวงพ่อรุ่งและอยากได้มีดทรงปลดทรงยาวๆ แนะนำเล่มนี้นะครับ สวยงามมาก เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่มีคนสนใจเยอะโทรมาเรื่อย แต่ก็ยังไม่ปิดนะครับ ใครอยากรู้ราคา เดี๋ยวโทรมาสอบถามกันได้หรือไลน์มาก็ได้นะครับ จะไม่ตอบราคาในช่องแชท จะไม่ตอบราคาใน YouTube นะครับ รบกวนแอดไลน์มาหรือโทรมาครับที่เบอร์ 0981165214 และไลน์เบอร์ 0647210959 นะครับ คุยกันตรงนั้นจะสะดวกกว่า ต่อมาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เอง แล้วก็ลงคลิปไปแล้วด้วย เล่มนี้ก็สวยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว 8 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ 5 นิ้ว เก่าสวยเหมือนกัน ทำจากอลูมิเนียมขาปิ่นโตเหมือนกัน ทั้งกั่นและก็แหมรัดฝักนะครับ และที่สำคัญความพิเศษของมีดเล่มนี้ก็คือ ใบมีดเขาทำมาจากเหล็กขาวนะครับ เหล็กขาวสวยงามแล้วก็เก่าแก่ด้วย เหล็กขาว จะ หายากนะครับ แล้วก็ น้อยครับที่ว่ามีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจะ ใช้เหล็กขาวในการทำใบมีด และส่วนใหญ่ถ้าใช้นะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูง แต่เล่มนี้ที่ผม จะ นำมารีวิวให้ทุกท่านรับชมเนี่ยครับ ที่กำลังรีวิวให้รับชมเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมให้ราคาพิเศษนะครับ ราคาก็จะ ไม่สูงนัก ราคายังพอจับต้องกันได้นะครับ เล่มนี้นะครับ แค่ใบมีดก็คุ้มแล้ว ใบมีดเป็นเหล็กขาวสวยงามมาก เหล็กขาวแบบนี้สนิมไม่มีกิน มีดเล่มนี้อายุก็เป็น100 ปีนะครับ ลายเสมาเปลวเพลิง สวยงามมาก ใครอยากได้ก็โทรมาสอบถามกันเลยครับ มีดเล่มนี้สวยมาก เสมาเปลวเพลิง สวยๆลึกๆทั้งสองฝั่งนะครับ และที่สำคัญก็มีตะกรุดให้3ดอกก็คือเงินทองเหลืองและก็ทองแดง ขนาดก็กำลังดีครับ 8 นิ้วครึ่ง นี่นะครับ ผมว่าเล่มนี้สวยมากครับทุกคน เป็นมีดที่สวยจริงๆ แค่เหล็กนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ แค่เหล็กที่นำมาทำมีดนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ เหล็กขาวหายากครับ พบเจอได้น้อยนะครับ เหล็กขาว เก่าๆเดิมๆเลยครับ 2 เล่มผ่านไปนะครับ มีหลวงพ่อรุ่ง แล้วก็มีนี่นะครับ รูปหล่อกุวัดพนมรอก หลายคน ถามหานะครับว่ายังมีไหมก็ยังพอมีนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นองค์สีดำ ซึ่งองค์สีดำผมมีองค์เดียวแล้วก็ ให้ได้ในราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ องค์สีดำ คือต้องเรียกว่าองค์สีดำก็ไม่ถูกนะครับทุกคน เพราะว่าจริงๆเนื้อของเขาก็เป็นสีทั่วไป เป็นสีเหลืองทองทั่วไปเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าพระองค์นี้นะครับจะอยู่ในชั้นกุ ล่างๆก็คือจะโดนความชื้นค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ผิวที่เคลือบนะครับ ผิวที่เคลือบองค์พระเนี่ยครับ เลยจะมีสีดำเพราะเกิดจากความชื้นและเกิดจากอุณหภูมิที่ต่างกันของชั้นกุนะครับ ก็เลยจะทำให้องค์พระมีสีอย่างที่ทุกท่านเห็น แต่ถ้านำไปขัดไปล้างนะครับ ก็จะออกมาทองสวยอร่ามเหมือนกัน ให้ในราคาพิเศษราคาเบาๆนะครับ ใครอยากได้ชอบสนใจ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ ของพระเกจิ รูปต่างๆนะครับ หรือจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมก็ โทรมาหากันได้นะครับ เบอร์ 0647210959 0981165214 นะครับ ครับก็ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ชอบเล่มไหนชอบองค์ไหน โทรมาทักมาถามมาคุยกันได้ครับ ช่วงนี้ ราคาพิเศษครับ ให้ถึงวันที่ 10 นะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเรื่อยมานะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม ขอกราบขอบพระคุณ มากๆครับที่ทุกท่านเอ็นดูช่องเล็กๆของผมครับ และผมจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับ รวมถึงจะนำมีดหมอรูปแบบต่างๆของพระเกจิ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเทศนะครับ จะพยายาม นำหามาแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมความสวยงามนะครับ ครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ